ฮะ
พ่อทำไมคุณแม่คนอื่นไป พ่อ
โอ้ย
ทำไมคุณแม่คนอื่นไป
เขานอนอยู่
เอาหน่อย
เดี๋ยวมันจะตกลงไปข้างล่าง นู่นข้างล่างนู่นตกตุ่มเลยเดี๋ยวมีเรือมาเดี๋ยวพ่อจะบอก เรือไปไหนแล้ววะเรือ
พ่อตำรวจมาทำอะไรอ่ะ
มาช่วยเขา
ฮะ
มาช่วยคน น้ำท่วม
เก็บล้อเขาด้วยเหรอ เขาจะเอาไปทำอะไรอีกอ่ะ พ่อ
อะไรเลย
เขาจะเอาไปทำเหรอ
อืม
เอาไปทำอะไรอ่ะ